แบตเตอรี่ลิเธียมเดี๋ยวนี้เนี่ยที่ราคาถูกมากๆเนี่ยบางทีเป็นแบตปลอมนะครับ ซื้อแบตเตอรี่ไม่มีมอกเหมือนนอนกอดระเบิดเวลา ทีนี้วิธีการสังเกตหรือว่าจะดูว่าปลอมหรือไม่เนี่ยวิธีการก็คือถ้าเป็นของโททอลนะครับเขาจะมี คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้ เราต้องสแกน คิว อาร์ code นี้แล้วจะเห็นรายละเอียดของผู้จำหน่ายผู้นำเข้าแล้วก็ผู้ผลิตด้วย ถ้ามีหมายเลขขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าเป็นของแท้นะได้ละได้ละได้ละนี่ท่านผู้ชมดูจะขึ้นเลยนะครับว่า เป็นเลขที่นิติบุคคล สถานประกอบการผู้นำเข้าเลขที่ใบอนุญาตนำเข้านะครับนี่ครบสมบูรณ์แบบนี้ให้เชื่อได้เลยว่าอันนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่แท้นะครับ แบตเตอรี่ที่ไม่ได้มาตรฐานอาจระเบิดจากแค่การชาร์จธรรมดา เราควรจะมีการเก็บรักษาแบตเตอรี่ที่ดีเพื่อความปลอดภัย หนึ่ง เก็บในที่แห้งและเย็น หลีกเลี่ยงความร้อนสูง และแสงแดดโดยตรง สอง ห้ามเก็บในรถยนต์ หรือที่ร้อนอบ อุณหภูมิที่เหมาะสมคือ สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ยืนยันคุณภาพจากผู้ใช้งานจริง
หนึ่งข้อความสำคัญนะครับที่ช่างหลาย ๆ ท่านไม่ทราบแล้วกันเนาะว่าตัวแบตเตอรี่ของทาง Total นะครับผ่านมาตรฐานมอกแล้วเรียบร้อยนะครับตัวแอมป์นะครับก็ให้ตรงนะครับแล้วก็ตัวโวลต์นะครับก็ตรง ยี่สิบ โวลต์เช่นเดียวกันนะครับหากไม่ตรงนะครับก็จะไม่ได้รับมาตรฐานนี้เลย
อีกหนึ่งส่วนที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับสำหรับ Total นั่นก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับเป็นเซลล์แบตเตอรี่ที่ได้มาตรฐานนะครับมีการออกแบบแบตเตอรี่เนี่ยให้ป้องกันเรื่องภาวะของอุณหภูมิสูงได้นะครับมีการป้องกันในเรื่องของการเกิดไฟป้องกันการระเบิดหรือว่าการรั่วซึมของตัวแบตเตอรี่ได้นะครับ